ดูดวงชาวราศีเมถุน ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง จะซื้ออะไรสามข้อ นะครับผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาท่านอยากจะซื้ออะไรวางแบบแผนอย่างไรท่านคอมเมนต์บอกกัน ครับผมในโชคชะตาของท่านหนึ่งถ้วยทองมาเกิดจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะซื้ออะไรต้องรีบหาข้อมาแก้ไข ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดบางคนก็ซื้อบ้าน ซื้อรถ นะบางคนก็บอกว่าซื้อทอง นะครับซื้อทองเพื่อจะเกิดความมั่งคั่งมั่นคง แต่บอกได้เลยว่าในตำราบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นให้เก็บให้เงียบก่อนอย่าเพิ่งซื้อ อย่าพูดผีปีศาจวิญญาณต่างๆจะเห็น นี่คือความเชื่อแต่ยังไงก็แล้วแต่นะท่านก็ต้องวางแบบแผนประเพณีให้ดี ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มครับก็ลองถูกสิลองรวยดูสิจะได้รู้นะบางคนถึงขั้นกับรวยแล้วไม่ได้ใช้เงิน นะผมมันอันตรายพอตัวนะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องรางวัลที่หนึ่งท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองโบราณกล่าวไว้ว่าพ่อแม่ก็ห้ามบอก ลูกหลานก็ห้ามบอกภรรยายังห้ามบอกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับศัตรูหมู่มารห้ามพูดห้ามแพร่งพรายเก็บเงียบไว้คนเดียวหัวเราะอยู่คนเดียวภายในใจ นะผมเก็บเงินเงียบๆอย่าให้ใครรู้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นับสามข้อถามว่าซื้ออะไรบ้างคิดดูครับว่าจะซื้ออะไรบ้าง ไตร่ตรองให้ดีให้รอบคอบ ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงแบบนี้ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางศาลเจ้าปกปิดซ่อนเร้นหลบหลีกกับปัญหาต่างๆท่านมีตั๋วรอเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นขอทำนายว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาส นะครับ ปีศาจหมู่มารเข้ามาบังเอาไว้มันไม่ให้ท่านรวยมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสาบกระสายอดทนอดกลั้น เพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่น ครับผมสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย นะครับผมแคนาดาสิ่งใดก็ได้มีการโยกย้ายแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อาจจะโยกย้ายขึ้นมาในกรุงเทพก็ได้นะ นะครับเมืองศรีวิไลจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะทำให้ท่านสับสนงงงวยไม่มีอะไรที่บางอย่างที่มันแปลกตาไป การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่งเดอะซัน ครับผมแสงสว่างมนจันทราปักธงรอเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะซื้ออะไรคอมเมนต์บอกกัน นะครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านแล้วมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้น ครับท่านอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ากลับมาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง เข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ครับผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มในโชคชะตา ครับผมอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา สามเหรียญใหญ่ในโชคชะตาจะบังเกิด นับหนึ่งเหรียญด้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ครับคิดพินิจไตร่ตรองให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับดวงดวงชะตาของท่านให้ท่านกล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวอะไรมากนะครับผมนะครับผมจงดึงพละพลังอำนาจบารมีวาสนาสิ่งต่างๆนะครับผมให้หัวใจท่านเปรียบดังพระกาฬ นะครับหรือสวดคาถาอัญเชิญนะครับให้หัวใจท่านเปรียบเหมือนแข็งแรงดังพระกาฬ สามารถต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชิงดีชิงเด่น นะครับกับเรื่องทุกอย่างโลกนี้มันโหดร้ายมันต้องสู้กันนะ เพราะฉะนั้นท่านเกิดมาในโลกที่โหดร้ายที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะซื้ออะไรต้องคิดให้รอบคอบ จะซื้อบ้านซื้อแล้วขายได้หรือเปล่านะครับเลือกให้ดีทำเลให้ดี นะครับจะซื้อที่ที่ตาบอดหรือเปล่านะครับผมจะขายได้หรือเปล่า นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองจะวางแบบแผนประเพณีจะซื้อทองทองจะขึ้นต่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะไม่จิกเชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบุญบารมีวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งพระราชาส่งมอบถ้วยทอง ดวงชะตาแบบนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จแต่ต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่าดื้อดึงนะครับใครบางคนดื้อดึงพยายามจะมางัดข้อกับท่าน บอกแล้วไม่ฟังเตือนแล้วไม่ฟังนะครับไม่ยอมรับฟังใครใดทั้งสิ้น อัศวินขี่ม้าถือดาบอาจประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นแปลว่าดวงชะตาแบบนี้นะครับโชคใหญ่เข้ามาเมื่อไหร่ต้องรีบปราบศัตรู ครับผมก็คิดพินิจไตร่ตรองบางคนต้องซื้อบังเกอร์มาป้องกันเอาไว้ก่อน นะครับผมนะครับผมราชสีห์มานอนซบตักอำนาจบารมีวาสนาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค บางคนเขาเรียกว่าต้องหาวิธีจัดแจงนะครับเพราะว่ามีภรรยาหลายคนมีสามี นะครับผมต้องวางแผนให้รอบคอบก็บุญดวงบุญแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มีปัญหาแตกต่างกันท่านก็ต้องคิดให้ดีว่าจะซื้ออะไร นับซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาเหมือนโดนบีบบังคับให้รวย ดวงชะตาจะเป็นเศรษฐีใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ก็คนมันจะรวยสักอย่างนะผมต่อให้ฉุดแก้ไขขัดยังไงมันก็ไม่รวยมันก็จะรวย นะผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาตกตำแหน่งม้าพยอง ดวงชะตาของท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าบอกมาวางแบบแผนประเพณีให้ดี ดูเหตุการณ์ให้รู้ล่วงหน้านะครับอย่าเชื่อคนง่าย นะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมสร้างบ้านให้พ่อแม่ดวงชะตาจะเปิดให้ปกปิดซ่อนเร้นเงียบให้มากที่สุด จะทำอะไรก็เงียบนะครับทั้งสามข้อนี้ซื้อแล้วเงียบเงียบไว้ไม่ต้องพูดเยอะพิมพ์เอาก็พอ ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบมาให้แล้วท่านจะจัดแจงมันจัดแจงได้ยาก นี่แหละคือสมบัติโลกมนุษย์นะผมมันจัดยากอยู่ยากสมัยก่อนต้องไปฝังดินนะ นะผมเอาไปฝังดินนะนะผมไม่งั้นโดนขโมยโจรมาปล้นนะ เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเป็นอย่างมากนะแต่สมัยนี้ฝากแบงก์เอาไว้ปลอดภัยอยู่เงียบๆสิ่งเรื่องราวลึกลับก็ต้องอย่าไปพูด นะครับผม อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนะมาสู่ตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดถูกใจคลิปนี้กดนะครับผมให้ติปหมอซันได้ นะครับผมนะครับให้ค่าครูหมอซันได้หมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ